สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับภพศุภะนะคะ ศุภะหมายถึงความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ การศึกษาชั้นสูง การเดินทางไกล ต่างประเทศ ผู้อุปถัมภ์ ครูบาอาจารย์ ศาสนา ความศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่มีดาวเจริญศุภะสถิตในภพตนุ เป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ สนใจในการศึกษาระดับสูง มีเป้าหมายในชีวิต จะมุ่งมั่นต่อความสำเร็จ รักความก้าวหน้า จะให้ความสำคัญกับการศึกษาและการทำงาน สามารถสร้างฐานะและสร้างชื่อเสียงได้ สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น ชอบวางตัวเป็นผู้ใหญ่ จะเป็นที่พึ่งของคนทั่วไป มักจะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ ส่งเสริมในเรื่องของการงานและการศึกษา มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ การใช้ชีวิตหรือการทำงานที่ต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ เจ้านายหรือผู้ใหญ่ในวงการจะให้ความเอ็นดูสนับสนุนช่วยเหลือ อาจจะได้ทรัพย์สินเป็นหลักฐานมั่นคง มีโอกาสจะได้เป็นเจ้าของกิจการใหญ่ จะได้ตำแหน่งข้าราชการระดับสูง เป็นคนมีชื่อเสียง มีเกียรติยศในวงสังคม ข้อเสีย เป็นคนชอบสร้างวิมานในอากาศ มักจะคิดหรือวางแผนอะไรเกินความเป็นจริง ไม่สามารถทำตามที่คิดไว้ได้ ทำให้หลายครั้ง การวางแผน หรือการคาดหวังต่างๆ จะเป็นไปได้ยาก การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อาจจะขาดความต่อเนื่อง มักจะล้มเลิกก่อนความสำเร็จ จะยึดมั่นในความเชื่อของตัวเองสูง อาจจะกลายเป็นคนหัวแข็ง ยึดติดในอุดมการณ์หรือความเชื่อของตัวเองมากเกินไป ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นได้ง่าย คนที่มีดาวเจริญศุภะสถิตที่ภพกระดุมพระ เป็นคนที่หาเงินเก่ง จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ค่อยขาดมือ แต่ใช้ความรู้และประสบการณ์ในการสร้างรายได้ มักจะหาช่องทางใหม่ๆในการเพิ่มทรัพย์สิน รู้จักวางแผนการใช้จ่าย เป็นคนใจบุญ รักการช่วยเหลือผู้อื่น มีจิตใจเมตตากรุณา รู้จักแบ่งปัน ชอบช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ชอบทำบุญบริจาค การสนับสนุนช่วยเหลือกิจกรรมทางศาสนาและสังคม ชอบใช้เงินกับสิ่งที่สร้างคุณค่า การลงทุนในความรู้ต่างๆ ชอบนำเงินไปใช้กับการศึกษา ซื้อหนังสือตำรา การเดินทางไกลท่องเที่ยวเพื่อเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ชอบสะสมความรู้และประสบการณ์ชีวิต มักจะมีรายได้มาจากการติดต่อกับต่างประเทศ การได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในสายงาน ข้อเสีย จะใช้จ่ายกับสิ่งที่สร้างความสุขให้ตนเอง ซื้อของกินของใช้ ความบันเทิงต่างๆมากเกินไป จะชอบใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย อาจทำให้เก็บเงินไม่อยู่ ขาดการวางแผนที่ดี จะส่งผลให้เงินที่ได้มาอาจจะหมดเร็วเกินไป คนที่มีดาวเจริญศุภะสถิตในภพสหัชชะ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เจรจาติดต่อเก่ง เข้าสังคมได้ดี จะอยู่ในวงสังคมชั้นสูง มักเป็นที่ยอมรับในกลุ่มเพื่อนฝูง มีความสนใจในการศึกษาค้นคว้า รักการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะชอบแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้อื่น มีความสุขกับการมีเพื่อนและสังคมใหม่ๆ จะชอบอยู่กับเพื่อนฝูง ขาดเพื่อนไม่ได้ มักจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ สามารถสร้างเครือข่ายที่กว้างขวางในสังคม จะประสบความสำเร็จจากการติดต่อเจรจา จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่และเจ้านาย ให้ความเจริญก้าวหน้าในสังคมและหน้าที่การงาน จะประสบความสำเร็จในการเจรจาติดต่อสื่อสาร อาจทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร งานค้าขาย งานประชาสัมพันธ์ งานที่ต้องใช้เครือข่ายสังคม ข้อเสีย ระวังการมีปัญหากับผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอำนาจในกลุ่มเพื่อนฝูง อาจจะถูกกลั่นแกล้ง ผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่าในกลุ่มสังคม มีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ หรือความไม่เข้าใจกัน คนที่มีดาวเจริญศุภะสถิตในภพพันธุ เป็นคนรักบ้านรักครอบครัว จะชอบใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและญาติพี่น้อง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และภาระต่างๆในครอบครัวอย่างเต็มที่ รักความสงบสุขในบ้าน มีความชื่นชอบในการตกแต่งบ้านให้สวยงาม จะให้ความสำคัญกับการศึกษา สนใจแสวงหาความรู้ใหม่อยู่เสมอ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง มักจะให้ความช่วยเหลือ สนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของที่อยู่อาศัย และทรัพย์สินต่างๆ จะประสบความสำเร็จในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ มีโอกาสจะโยกย้ายบ้านไปตั้งหลักที่ต่างถิ่นต่างแดน ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต ข้อเสีย ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่อาจจะมีความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง หรือความไม่เข้าใจกัน จะส่งผลให้บรรยากาศในบ้านและความมั่นคงทางจิตใจไม่ดี อาจถูกกลั่นแกล้งหรือมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจในครอบครัว บ้านหรือที่อยู่อาศัยอาจจะมีปัญหาทำให้ซ่อมแซมบ่อยๆ จะมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย จะมีความขาดทุนจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ การถูกหลอกลวงจากการซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน คนที่มีดาวที่เรือนศุภะสถิตในภพปุตตะ เป็นคนที่ชอบริเริ่มสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ มีความคิดสร้างสรรค์สูง จะมีแนวคิดใหม่ๆในการสร้างฐานะของตนเอง ชอบการเดินทางไปแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต ชอบใช้ชีวิตอย่างอิสระ เป็นคนมองการไกล ชอบวางแผนอนาคตได้ดี จะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ในชีวิตตั้งแต่เด็กๆ จะมีคนคอยแนะนำและช่วยเหลืออยู่เสมอ การให้โอกาสต่างๆ ทั้งในเรื่องงานและชีวิตส่วนตัว จะได้รับความสำเร็จและมีชื่อเสียงเพราะเด็ก อาจจะได้ผลประโยชน์จากการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆ บุตรหลานจะเชื่อฟังอยู่ในโอวาท จะมีโอกาสได้ไปเรียนหรือได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ การสร้างฐานะที่ต่างถิ่นต่างแดน ถ้าหากจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆ การศึกษา ความบันเทิงต่างๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ อาจจะนำชื่อเสียงและประโยชน์มาให้ได้ ข้อเสีย จะมีนิสัยคล้ายเด็ก ขาดวุฒิภาวะ ไม่ค่อยจริงจังกับชีวิตในการต่อสู้กับปัญหา จะขาดความหนักแน่น และขาดความรับผิดชอบในเรื่องใหญ่ๆ ชอบแสวงหาความสุขจากความบันเทิงต่างๆ การใช้ชีวิตที่อิสระ จนละเลยหน้าที่ความรับผิดชอบ คนที่มีดาวที่เรือนศุภะสถิตในภพอริ เป็นคนที่มีความอดทนสูง สามารถรับมือกับความลำบาก และอุปสรรคได้ดี ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ กล้าชนกับปัญหาต่างๆ พร้อมรับผิดชอบงานหนัก และภาระต่างๆได้ดี ชอบความท้าทาย ในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน ชอบรับอาสา ทำสิ่งที่ยากๆ หรืองานหนักที่คนอื่นทั่วไปไม่ทำ จะเหมาะกับการเป็นผู้นำ เป็นคนกล้าลงทุน กล้าตัดสินใจ สามารถต่อรองกับคู่แข่งหรือศัตรูได้ดี การใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆ การหาทางออกในสถานการณ์ที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ สามารถรับงานที่คนอื่นหลีกเลี่ยงได้ดี งานที่ต้องวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาต่างๆ จะเหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสัตว์ งานที่ต้องเดินทางติดต่อไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศ งานนำเข้าส่งออก งานโลจิสติก จะรุ่งเรืองเป็นพิเศษ ข้อเสีย เส้นทางชีวิตจะเต็มไปด้วยความลำบาก จะต้องแก้ไขปัญหาอยู่เสมอ ไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆ ชอบรับอาสาช่วยเหลือผู้อื่น แล้วตัวเองกลับเดือดร้อน อาจจะถูกหักหลัง จะต้องรับมือกับปัญหาที่ซับซ้อนอยู่เสมอ ทำให้เกิดภาวะเครียด ไม่ค่อยมีความสุขในชีวิต คนที่มีดาวที่เรือนศุภะสถิตในภพปัตตนิ เป็นคนอัธยาศัยดี เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย จะมีความสุขในการได้ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนเข้าสังคมเก่ง ชอบสร้างเครือข่ายใหม่ๆอยู่เสมอ โดยเฉพาะชาวต่างชาติ เป็นคนรักการเดินทาง ชอบเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ จากต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสจะได้แต่งงานกับคนต่างชาติ อาจจะต้องโยกย้ายถิ่นฐาน เพราะเรื่องคู่ครอง บางคนอาจจะต้องไปสร้างครอบครัวในต่างประเทศ คู่ครองมักเป็นผู้ที่มีฐานะดี เป็นคนใหญ่คนโต จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีในวงสังคม แต่งงานไปแล้วอาจจะตั้งตัวได้ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น เพราะคู่ครองช่วยผลักดัน จะคอยช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่องของการศึกษา ทำให้มีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของการงาน และมีฐานะมั่นคงขึ้น ถ้าได้ทำธุรกิจร่วมกับคู่ครอง จะประสบความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นพิเศษ ข้อเสียอาจถูกผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอิทธิพลกลั่นแกล้ง ผู้ใหญ่ได้เคยช่วยเหลือสนับสนุน อาจจะกลายเป็นฝ่ายตรงข้าม การถูกใส่ร้ายในเรื่องของการงาน หรือเรื่องธุรกิจต่างๆ และวางจะเสียท่าเสียผลประโยชน์ เพราะคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่หวังดี คนที่เป็นดาวเจริญศุภะสถิตในภพมรณะ เป็นคนละอิสระไม่ชอบอยู่กับที่ ชอบการเดินทางเพื่อแสวงหาความรู้ใหม่ๆเสมอ จะโชคดีต่างถิ่นต่างแดน จะมีโอกาสได้เดินทางไกล หรือได้โยกย้ายที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องส่วนตัว จะโดดเด่นในด้านบริหารจัดการ โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในระยะยาว รู้จักบริหารผลประโยชน์ให้เติบโต ไม่ชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยที่ไม่จำเป็น จะชอบวางแผนชีวิตอย่างเป็นระบบ สามารถเพิ่มพูนฐานะทางการเงิน และมีความมั่นคงในระยะยาวได้ มีโอกาสได้รับมรดกตกทอด ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ ได้รับทรัพย์สินมีค่าจากญาติผู้ใหญ่ อาจจะได้รับเงินประกันชีวิต ได้รับผลประโยชน์จากพินัยกรรมต่างๆ การได้บ้านได้ทรัพย์สินจากคู่ครอง การแบ่งสมบัติ หรือการลงทุนร่วมกัน ข้อเสียอาจจะมีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากคนที่เคยช่วยเหลือมาก่อน ผู้ใหญ่หรือเจ้านายที่เคยให้การสนับสนุนช่วยเหลือ จะจากไปก่อนวัยอันควร อาจจะต้องพึ่งพาตนเองในยามลำบาก จะไม่มีที่พึ่งพิงหรือคนคอยช่วยเหลือมากนัก คนที่มีดาวเจริญศุภะสถิตในภพศุภะจะมีตำแหน่งเกษตร เป็นคนรักการเรียนรู้ มีความสนใจหาความรู้ใหม่ๆเสมอ จะชอบวางตัวให้เป็นผู้ใหญ่ในสังคม เป็นคนมีคุณธรรมสูง มีศีลธรรมและจริยธรรม เป็นคนใจบุญ ชอบทำบุญช่วยเหลือศาสนา มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป เป็นคนมีชื่อเสียง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มักจะมีผู้ใหญ่ยื่นมือให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ จะมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ อาจจะไปศึกษาต่อ หรือไปทำงานในต่างประเทศ ชอบสร้างผลงานให้เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง จะเป็นผลงานในระดับประเทศและต่างประเทศ จะมีโอกาสได้รับตำแหน่งที่สำคัญ หรือเป็นบุคคลที่สำคัญ จะเหมาะกับการทำธุรกิจ หรือการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะมีความรุ่งเรืองเป็นพิเศษ ข้อเสีย อาจจะต้องโยกย้ายถิ่นฐาน จะอยู่ไกลจากบ้านเกิด ทำให้ขาดความอบอุ่นในครอบครัว การได้รับโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่ จะถูกเป็นเป้าให้คนอิจฉาริษยามากขึ้น การถูกนินทาว่าร้าย การโดนกลั่นแกล้งต่างๆ จากผู้คนรอบข้างอย่างต่อเนื่อง คนที่มีดาวเจริญศุภะสถิตในภพกรรมะ เป็นคนขยัน มีความกระตือรือร้น จะทุ่มเทเรื่องงานอย่างเต็มที่ ไม่ท้อถอยแม้มีอุปสรรคต่างๆ จะมุ่งมั่นกับความสำเร็จ เป็นคนเข้าหาผู้ใหญ่เก่ง มักจะมีเครือข่ายคอยอุปถัมภ์และคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในด้านการงาน โดยเฉพาะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ธุรกิจระหว่างต่างประเทศ การลงทุนหรือการร่วมงานกับคนต่างชาติ อาจจะรับการอุปถัมภ์ สนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือเจ้านายที่มีอิทธิพล มีโอกาสจะมีชื่อเสียงโดดเด่น ได้สร้างผลงานไปที่รู้จักในวงกว้าง จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้รับการยอมรับจากหัวหน้า หรือเจ้านาย ผู้ใหญ่ในองค์กร ถ้าหากทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ธุรกิจนำเข้าส่งออก จะมีความรุ่งเรืองเป็นพิเศษ ข้อเสียอาจต้องเดินทางไกลไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดน จะเป็นเหตุให้ห่างบ้านเกิด ทำให้ห่างความอบอุ่นจากครอบครัว ขาดกำลังใจจากผู้ใหญ่หรือครอบครัว จะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวในใจ แม้จะประสบความสำเร็จแล้วก็ตาม เมื่อโดดเด่นในอาชีพการงาน มักก็ถูกผู้อื่นอิจฉา หรือถูกกลั่นแกล้งได้ง่าย คนที่เป็นดาวเจริญศุภะสถิตในภพลาภะ เป็นคนเข้าสังคมเก่ง จะเป็นที่รักในกลุ่มเพื่อนฝูง สามารถเข้ากับผู้อื่นได้หลากหลายวงการ เป็นคนมองการไกล จะมีหัวคิดที่ทันสมัย รักการพัฒนาตนเอง จะมีความสนใจด้านภาษา และวัฒนธรรมต่างๆ ชอบการเดินทางและหาความรู้จากประสบการณ์ต่างๆ การเดินทางไปต่างประเทศ แล้วจะรับผลประโยชน์ต่างๆ มีเพื่อนต่างชาตินำโอกาสทางธุรกิจมาให้ จะคอยส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดี ทำให้มีฐานะมั่นคงและสามารถตั้งตัวได้เร็ว มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ อาจจะได้ผลประโยชน์ที่ดีที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน จะมีผู้ใหญ่ในวงการ ให้การสนับสนุนช่วยเหลืออย่างจริงจัง สามารถสร้างรายได้หรือมีทรัพย์สินจากต่างประเทศ อาจจะได้รับรับผลก้อนใหญ่ จนสามารถตั้งตัวได้ ข้อเสีย จะมีความคาดหวังสูง พอผิดหวังแล้วก็จะรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ มีโอกาสจะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องลาภผล หรือผลประโยชน์ต่างๆ ถ้ายิ่งเกิดปัญหาเยอะ อาจถึงขั้นเสียชื่อเสียงได้ง่าย ในวงสังคมหรือสายงาน จะทำให้ฟื้นตัวได้ยาก คนที่เป็นดาวที่เรือนศุภะสถิตในภพวินาศ จะเป็นคนขี้อาย ชอบเก็บตัว ไม่โดดเด่นในสังคม จะชอบอยู่เบื้องหลัง จะคอยผลักดันให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ ชอบทำตัวเป็นประโยชน์ แต่ไม่ชอบออกหน้า ไม่ต้องการคำชื่นชม หรือการยกย่องจากสังคม ชอบทำงานอยู่คนเดียวมากกว่าการทำงานเป็นทีม จะประสบความสำเร็จ งานที่สนับสนุนช่วยเหลืออยู่เบื้องหลัง เป็นที่ปรึกษา นักออกแบบ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือบุคคลสำคัญ จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เป็นคนมีแนวคิด มีปรัชญาเป็นของตนเอง ชอบค้นคว้าศึกษาธรรมะ จะมีความลึกซึ้งกับเรื่องบุญกรรม เข้าใจสัจธรรมชีวิต มีความสนใจในเรื่องลี้ลับ โหราศาสตร์ จิตวิทยา จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองช่วยเหลืออยู่เสมอ ข้อเสียจะมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหากฎหมาย เรื่องคดีความต่างๆ อาจจะได้รับความเดือดร้อน เพราะคนอื่นนำปัญหามาให้ จะต้องรับมือกับศัตรูคู่แข่ง การโดนแทงข้างหลัง การถูกกลั่นแกล้ง การสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้สนับสนุนช่วยเหลือในชีวิต วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายเกี่ยวกับภพศุภะแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ